อ้าวสบายดีพี่น้องปองปายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวเด้อสิพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมกองข้าวใหญ่บุญกองข้าวใหญ่กับบุญธาตุอีฮังจัดขึ้นพร้อมกันนะพี่น้องเนาะอ้าวมาเบิ่งนำกันพี่น้องบัดนี้อ่ะให้พี่น้องเบิ่งครกอีกเทื่อหนึ่งเนาะเพิ่นเฮ็ดมาในงานจัดงานงานว่าอันนี้เอิ้นว่าพี่บุญกองข้าวใหญ่นำเนาะเฮ็ดบุญพระธาตุอีฮังแล้วก็บุญกองข้าวใหญ่นำบุญกองข้าวบุญตุ้มข้าวสิมีครกมองเนาะตำข้าวแบบสมัยโบราณแต่กี้
แรกแล้วนี่ก็ได้
เออ
ตำแห้งๆ
ตึกตึก
แต่ แม่ก็ตำแน่นี่
โอ้โอ้บ่มีครกเนาะใช้มือตำจั่งซี้ให้กินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานจนใหญ่เท่าทุกมื้อนี้ก็ใช้ครกจั่งซี้เนาะพี่น้องอันนี้คือครกมองตามสมัยตอนยังน้อยเนาะสักกะยานอ่าสักกะลันหรือว่าอ้อเอาเลยอือสิน้อยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาจนเฒ่าทุกวันนี้ก็ครกอันนี้แหละพี่น้องอืมครกมองมันจักเมี่ยงหน่อยหนึ่งแหล้วเนาะแล้วก็กองข้าวใหญ่กองเฟืองกองซุ่มอยู่ในนี่ก็สิมีคนมาเบิ่งซุ่ม
เป็นบอก
อ้อมีกองข้าวนี่มีหยังแหน่ในกองข้าวนี่มันมีซุ่มอยู่บ่จ๊ะในในนี่ฮะคือเด็กน้อยเว้าแซวๆอยู่เขาเขาเข้าจั่งใดวะอ้าวมีคนเข้าอยู่ในบ่นี่เข้าทางใดน่ะเออเขาเจ้าเข้าอยู่ในนี่อืมนี่คือเครื่องตีข้าวเนาะพี่น้องไผตีก็ตีต่ำต่ำฮะเบิ่งอันนี้ก่อนเนาะแล้วก็สิมาเบิ่งนำใหม่อ้าววันนี้ข้ามาวัดอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยวัดพระธาตุอิงฮังนี่เนาะผู้ใดเพิ่นมาเที่ยวก่อนเพิ่นก็มากราบสักการะบูชาก่อนเนาะแห่เทียนก่อนแต่ว่าคนบ้านอยู่ไกลมาก็มาแต่ว่าที่คนก็บ่หลายเนาะมาแล้วก็มาจูดเทียนไว้แห่เทียน
มาเอาบารมีคุณงามความดีที่ว่าคุณงามความดีตกน้ำบ่ไหลตกไผ่บ่ไหม้จะได้อย่างนี้เด้อเพราะฉะนั้นพากันเอาเนาะพากันมา
พาเลาะไปทางพู้นพี่น้องเพิ่นจัด
เอาต่อมาก็ขออนุโมทนาบุญนำของแม่ของพ่อออกคำเกิ้งเนาะพ่อออกคำเกิ้งเป็นดำดำมัน ดำมันสวงบ่อ่าเออครอบครัวพ่อออกคำเกิ้งดำมันสวงบ้าน โพนสว่างเหนือเนาะบ้านโพนสว่างเหนือเมืองคอนไกสอนพมวิหารแขวงสะหวันนะเขตเนาะก็ได้มาบริจาคปัจจัยสร้างเวทีมีได้เสียงอยู่หนึ่งแสนกีบหนึ่งแสนกีบเนาะเอาสาธุ ก็ขออนุโมทนาบุญเด้อให้บุญคำนำสู่เป็นชีเป็นสุข
คนมาแต่บ้านไกลเนาะนี่เพิ่นมาเที่ยว
เออ ให้ได้บุญได้กุศลสมประสงค์มุ่งได้จำ
เพิ่นมากราบ นมัสการ
อันนี้ก็มีแม่นนท์เนาะบ้านไสยเพชรเซโนสาวพันกีบแล้วก็มีแม่โทนเนาะบ้านเซโนเนาะก็สาวพันกีบคือกันอันนี้ได้รับไปเลยเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณเอาไปหลายๆเนาะอ่าขอบคุณขอบใจน้ำเจ้าศรัทธาเนาะบุญคำ
สิพาไปเบิ่งทางด้านพี่น้องเพิ่นจัดอันน่ะ อ่าหยังแหน่งามๆไปเบิ่งนำกันเนาะ พาเบิ่งบรรยากาศทางนี้เนาะเพิ่นก็จัดคือกันทางนี้พี่น้องเอ้ย อ้อจัดอ่า เวทีคือกันงามๆเนาะว่าสิมีหยังแหน่ เพิ่นสิจัดแบบโบราณเนาะอันนี้เขาฮ้อง บ้านหยังก็บ่รู้เนาะ จัดแบบย้อนยุคว่าซั่นซะแถวนี้เนาะ มีขายข้าวปุ้นเป็นแถวไปแถวเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย เป็นผ้าข้าวปุ้นครับไว้เป็นเป็นถันเป็นแถว สำหรับแขกท่องเที่ยวเข้ามาเนาะ บริการเช่าชุดแต่งหน้า โอ้เพิ่นจัดงามอีหลีเนาะ มีโต๊ะร้องเพลงพี่น้อง ดอกไฟแสงสี จัดเวทีเหมือนคนมาเที่ยวชมเนาะ เพิ่นว่าจัดแบบย้อนยุคเลยข้างในมีหยังแหน่หลายแนวเนาะ มีร้านเวที สำหรับแขกมาเที่ยวเนาะงามดี ข้างนอกก็มีขายข้าวปุ้นเนาะขายน้ำขายข้าวปุ้นเยอะจ้าจ้ะ ทางในมันก็จะมีค่าผ่านประตูเข้าไปเนาะ เดี๋ยวข้างใน มาให้เบิ่งส่ำนี้พอเนาะพี่น้อง เลาะไปทางนั้นก็สิออกเมือแล้วก็ก็ได้มาผิดมื้อแล้วบัดนี้ เบิ่งมันเพิ่นขายนกพี่น้องเนาะสำหรับให้คนปล่อย อ๋อ นกทำลาย โอ้หลายอีหลี เพิ่นว่าขายตัวจั่งใดอันนี้น่ะ เออ
กูสิพันโอ้ยกูสิพันตีลังกาตัวไหนเฮ้ย
คู่ห้าสิบ
กูหาสิมาทางนี้ลูก
ขายสำหรับคนปล่อยนกเนาะพี่น้องปล่อย ปล่อยนกเอาบุญ ตัวตายก็มีนี่นะ
โอ้ยต้นตาละเก๊ะ
อืม ขายนกให้คนปล่อยเนาะ มามาเลาะเบิ่งวงดนตรีนำกันบัดนี้เอาจัง เป็นวงดนตรีหนุ่มผู้ไทยเนาะพี่น้อง
ของนางสาวลิขิตสวัสดิ์
ติดตั้งเครื่องเรียบร้อย
วงดอกชาวพันกีบนางเพชรลี อ่าพวงมาลัยดอกชาวพันกีบเนาะ
แล้วก็ทางพุ่นมันหนุ่มราชวงศ์เนาะพี่น้อง
หาต่อมาก็มีนางคำหักดอกพวงมาลัยดอกสามสิบพันกีบ
มื้อแลงเพิ่นแหละเพิ่นจัดเนาะ เตรียมไว้
เออ
มื้ออื่นเพิ่นเปิดเนาะ เพราะว่าเปิดงานแล้วแม่น
ก็มีนางวันเพ็ญดอกพวงมาลัยจำนวนเรื่องใจเกิดห้าสิบพันกีบ
อันนี้หนุ่มราชวงศ์เนาะพี่น้องเนาะ หนุ่มราชวงศ์ ตั้งเครื่องเรียบร้อยเนาะแต่มื้อแลงเปิดเครื่อง มีสองวงใหญ่เนาะมา นะฮะก็เป็น ของอะไรนะสไลด์ดอกสไลเดอร์ นี่คือบรรยากาศรวมๆทางกลางเว้นเนาะพี่น้อง นะสำนี้พี่น้อง อ๋อมานี่ก็ถือว่าสิกลับก่อนพี่น้องเอ้ยมาบ่ถึกมื้อ ว่าสิมาเบิ่งก็จะเปิดงานเนาะมาบ่ถึกมื้อ มื้ออื่นตอนแลงเขาเปิด ค่อยมาเบิ่งใหม่ สำมื้อนี้ก็ขอปิดขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบใจทุกท่านที่เข้าชมเด้อ อ่าสบายดีพี่น้อง